สบายดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับผมช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับเราผีปอบ เอาเช้านี้ที่เก่าเวลาเดิมเหมือนเดิม มาหนองปลาคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับอุปกรณ์ ทำมาหากินมีเหียมีดังเหลีย ซื้อขนมน้ำเนยมานำ แล้วก็ติ๊กน้ำแข็งครับ พอมากลางเว้นอากาศร้อน ซึ่ง เวลาได้ปลาอันย่านปลาเน่าครับ ได้อยี่แล้วแหละครับ ว่าสิถามก็ส่งบ่ หน้าบ่ได้เข้าตู้เย็นบ่ได้เข้าช่องฟิตเว้ย หน้าบูด <laughs> ก็เลยบ่ถามแกดอกเอาไป บ่ถามก็บ่เป็นหยังดอก นี่ครับหนองปลาหมองเคยหมองเก่าหมองคือเก่าหมองเคยมาครับพี่น้องหมองหันจอดได้บ่เนาะเอารถไปเข้าห่มหันซะได้เนาะ แล้วพี่น้องครับหาเอารถไปหมองอัน โซลาร์เซลล์เพิ่นได้สิไปเซาห่มไปหันซะนี่ สักครู่พี่น้องสักครู่ นี่แหละครับหมองสิมาวานครับ วานถ้าฟังนี่น้องนี่แหละครับ วานทางอื่นกับน้ำเลิกแล้วก็บ่ค่อยถึก มันมีหม่องนี้ ละเพราะว่าช่วงฝนตกหลายๆว่าหัน ปลามันขึ้นมาค้างอยู่บ่อนี่ครับ มันมีหลายบ่อนี่พี่น้องแต่ก็เป็นหนองเดียวกัน มีห้าหกบ่อพุ่นละ โอ้ผู้ขาวานเอารถมาได้ไหม จอดเศร้าห่มอยู่นี่ในพ่อในอยู่นี่ครับเสียบเขานี่ เศร้าห่มโซลาร์เซลล์นี่แหละ นะครับพี่น้องไปย้ายรถมาก่อนครับ ครับพี่น้องบอกเก้า ขอเจ้าที่เจ้าทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไหวอ้อย่อคู่แล้วครับ อาพร้อมที่สีลงน้ำลงหนองแล้ว ฝากรถไว้นี่แหละมันใต้แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นนี่แหละมันนี่ เอา เดี๋ยวขึ้นมาจังเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใด ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผู้ขาลงหนองน้ำก่อนครับจังพ้อกันไหมครับ ขึ้นจากน้ำแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นมาจากน้ำแล้วพูนตอนแรกลงทางบนครับมองทางหางๆบนครับ <coughs> นี่รถเอารถมาไว้โฮมครับ เขาเจ้ามางุ้มบอกหอยสองสามคนอยู่ซื่อนี่ครับ ฟ้าแลฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าห้องบะลึงตึงตั้งมาแล้วครับ นี่ครับมืดมาแล้ว สิมันตกอยู่ทางพุ่นหรอครับฝากโกสุมไปทางสารคามพุ่นหรอครับ ห้องตึมตั้มตึมตั้มอยู่ ผู้ขาวปลาขึ้นมาไว้พอดีหิวข้าว เอาข้าวต้มมานำเสร็จแล้วไว้มื้อเช้าไปเติมน้ำมันเลยซื้อข้าวต้มมานำ ข้าวต้มมัด เดี๋ยวเทให้พี่น้องเบิ่งครับ เทให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้ได้ถือปลากระแยงหลายพี่น้อง บ่ค่อยได้ปลาขาวนี่ครับ ได้แต่ปลากระแยงเลย พี่น้อง ปลากระแยงมีตัวงามเดียว โอ้ยของ นี่ครับได้บ่ทันหลายปานใดดอกแต่ว่าส่วนมากเป็นปลากระแยงครับ หมกเนาะโอ้ยสุดยอดเลยล่ะหมก <coughs> นี่ตัวไข่ๆไหมครับ ปลาขาวได้บ่หลายตัวดอก นี่คือผลงานรอบแรกสิลงไปอีกอยู่พี่น้องบ่ทันกลับครับ ถือว่าบ่บ่ถือปานใดดอกเพราะว่าคัน มื้อนี้มัน เป็นลมๆเนี่ยมาที่แรกอะ ตอนนี้เศร้าลมแล้ว ค่อยบ่ค่อยมีปลาขาวครับ ทีนี้ก็เลยว่าสิลงไปว่านเนี่ยเราะๆฟังจากนี้ ขึ้นมาหาหม่องรถจอดนี่ครับเอารถจอดไว้ห่ม เพราะมันเป็นตาแดดปวดทึ่งฟ้าห้องมา ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องมาครับก็เลยเอารถมาใส่ห่มใส่เงาไว้ซะก่อน เป็นสิลงไปว่านอีกจักตัด เงาๆมาสุดบางนี่แหละป้าบัวนี่แหละจังจังสิขึ้นครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าครับ สิไปเริ่มมาจากพุ่น เออเริ่มมาจากยางเลาะฟังมาเลยครับ หนองน้ำกวางฟังทั้ง แหมือนี่บ่ค่อยมีคนมานี่ครับมองทางเลี้ยทาง ยามมองบ่ค่อยเห็นมีคนมาครับ เห็นแต่คนเก็บบักหอยแล้วอยู่นี่สองสามคน ใช่ล่ะ นี่ครับเพิ่นงุ้มบักหอยซื่อนี่เพิ่นเก็บบักหอยไปขายครับ บักหอยก็หลายหลายพี่น้อง ว่านไปขี่ข้านสั้นแต่บักหอยแล้วบักหอยเต็มอยู่ เก็บเอาข้าวเดียวตอนเลี้ยผมว่าบักหอย มีไม้มีหยังเขาเจ้าเสียวไม้มาสักไว้นี่พี่น้องเพิ่นหมู่เพิ่นมาประจำเพิ่นเอาไม้มาสักไว้เป็นหมู่เป็นอุ้มแล้วก็ เอาขวดน้ำร้อยไม้ ไม้มองไว้อันนั้นก็มาดึงขึ้นยกขึ้น สั่นลงใส่กะละมังนะครับเพิ่นเอากะละมังลงไปน้ำนี่ ยามมองใดจุดใดน้ำเลิกเพิ่นก็อาศัยกะละมังลอยขวมไปครับ บักหอยหลายอีหลีครับน้องนี่ ต้องมีถุงเท่าลงน้ำแล้ว อันว่ามีอันตรายครับเปียกบักหอยบักหอยตายกะไรหน่วยเป็นกะไร ครับเอารถมาจอดห่มเศร้าห่มเศร้าเงาเหมือนกัน เป็นสิลงไปอีกรอบครับพุ่นละกลับกับบ่ายสามพุ่นละครับไปว่านี่จักสองชั่วโมงกันครับ เพราะท่านได้หลายดอกโอ้เพิ่นว่าได้หลายแต่ว่ามันได้ปลางามครับมื้อนี้ได้แต่ปลากระแยง ปลากระแยงปลา ปลาขาวส่วนมากมันถือกดิเดี๋ยวนี้บ่ถือกไหมครับมื้อนี้ไหม ไอ้แต่ปลากระแยงอ้อยต่อยวะ เอาน้ำแข็งมาน้ำย่างดีเด้ เอามาแช่ปลา ที่ออกให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกตะแกรงนี่ จะน้อยสิเก็บขึ้นใส่ในกระติกกันละ เอ๊ะตัวไข่ๆกันเลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง แกงเส้นน้ำมาสมเว้ยหลงบ้านเลขที่พี่น้องปลากระแยงไข่ ไข่เต็มท้องอึ้งลึงอยู่พี่น้อง แต่ละตัว ยามมันไข่เนาะ <coughs> ตัวไข่ๆครับ ตัวใหญ่สำนี่ปลากระแยงในตัวใหญ่แต่บ่นี่ ค่าแหสามเส้น บ่น้อยเด้อปลากระแยงค่าแหสามเส้น นะครับ เรื่องตัวนี่ ส่วนมากปลากระแยง บ่ใหญ่ปานนี้เด้ เอิ้นปลากระแยงโท อันนี้เอิ้นปลากระแยงโทครับ มันสิหุ่นเพี้ยวก็ตัวอันนี้ดอก แล้วที่สำคัญคือหนวดเพิ่นนี่ยาวกว่าบ้านเขาเมียงเขาเด้ ปลากระแยงโท มื้อนี้สิโตสั่นครับ มื้อที่ว่าบ่โทนี่ โตสั่น พุ่นล่ะไข่พี่น้อง <coughs> สดๆอยู่นี่พี่น้องบ่ทันตายเด้อนี่ ก็ขึ้นจากน้ำอยู่นี่เนาะย้ายรถย้ายหม้องมาห่มมาซื้อ <coughs> มาทางพี่บ่เนาะฝนนี่เนาะ มืดใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วครับ บรรยากาศ เงียบดีแท้มื้อนี้แม่บ่มีหมู่ คันบ่มีหมู่อั่น มางุมบักหอยแสดงว่าบ่มีคนเลยเด้มื้อนี้ มีแต่ผู้ขาผู้เดียวมาแต่ว่ายามเช้ายามแลงหลายครับ ยามเช้าเพิ่นมากู้ด่างมายามด่างยามแลงเพิ่นก็มาใส่ คันยามเว็นจั่งซี้บ่ค่อยมีคนครับ กระทึ่งรถจอดใกล้ทางโพดว่าหันเจ้าของอยู่ในน้ำเนาะ รถจอดใกล้ทางโพดย่านพี่น้องมายาม รถก็ว่ามันรถเจ้าของมันยืมรถเพิ่นมา รถอยู่สำนักงานล่ะครับ ผู้ใดก็ สิขี่ก็หยอดเหรียญ แต่ผู้ขาบ่ได้หยอดครับผู้ขาเติมน้ำมันเลยครับเติมน้ำมันมื้อเช้าเติมห้าสิบบาท ก็สามารถขี่ได้เลย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิลงมาอีกจัก สองชั่วโมงกันจังสิครับครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน